ก่อนนะครับช่อง Y-P VLOG นะครับ วันนี้ก็มาเปิดกล่องสุ่มนะครับนี้เรามีได้มาหมด2กล่องนะครับ มา2กล่องเลยนะครับ2กล่องครับ นี่ใน EP นี้เราจะเอากล่องนี้ก่อนครับ ในกล่องนี้ครับกล่องนี้เก็บไว้ก่อนครับ เราเปิดกล่องนี้ครับ สั่งมาเป็น Mystery Box A Mystery Box A จากร้านเจอ 29อ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ก็กล่องละ90 บาทนะครับ ได้มากล่องราคาปกติกล่องละ150เอ้ยไม่150กล่องละ150 3กล่อง 150เป็นขนาดเล็กสุดครับ ได้มา2กล่องครับ ถ้าอยากดูกล่องนี้ครับ ก็รอ EP หน้าฮะ เดี๋ยว EP หน้า EP หน้า ตอนนี้ EP ที่ 5 ครับ นี่เรามาดูนี่กันเตะขออนุญาตเลยนะครับ ก็ตีกันก่อน จะกล้องมันจะแสงเยอะหน่อยนะครับเพราะว่า ตอนนี้เราเปลี่ยนสถานที่นิดหน่อย ถ่ายที่แป๊บนึงขออภัยนะครับ โอเคโอ้
오늘도 좋은 꿈만 꿨으면 좋겠어
นะครับ
Barefoot, take off your shoes and step on the bed. Barefoot, barefoot, 우린 같은 온도에 있어. 우린 네 바닷속은 얼마나 깊을까?
โอเคนะครับ ขออภัยสักครู่นะครับ จัดเฟรมกล้องก่อน จัดแบบเรียวครับช่องผมเรียวจะ ไม่ใช่กล่องนี้เก็บไปก่อน โอ้ กล้องก็ตก โอเคครับ เรามาเก็บต่อ กล่องเสียหายมากนะที่สุดผมแล้วมาใช้ต่อ ครับ โอเค ครับปึ๊บ ปึ๊บ เสื้อ นี่เราซองเสื้อนะครับ
네 눈을 보면 알 수 있을까?
ชื่อ
너도 내
เฟี้ยว
같았으면 좋겠어. 네 조금 느린 발
เฮ้ย3ตัว
좋았
เดี๋ยว
Barefoot,
มาแถมให้เหรอสั่งมา2ตัวนะ
shoes and stop
3ตัวเลยเหรออ่ะแถมฟรี
같은 온도에
นี่ ผมเลือกแขก ขอบคุณร้านมากนะครับ ขอบคุณมากแล้วที่ผมขอบคุณมาก แถมฟรี นะครับ มา3ตัวเลยอ่ะ เฮ้ย ผมชอบเลยแกกอด สติแตกกันเลย
네가 많이 옆에
หมดก็หมดเลยนะครับ อ๋อ รีบไปอุดหนุนร้านนี้ครับ ร้านนี้เลยครับ ก็หมุนให้เขาหน่อยนะครับ ส่งของก็ไวมากอะพิษณุโลกก็ประมาณ 2-3 วันนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ทำสั่งตั้งแต่วันพฤหัสนะ กว่า confirm ได้ก็ วันศุกร์นะฮะ confirm ทุกอย่างได้ก็วันศุกร์ผมโอนช้าไปหน่อยก็เลยจะส่งให้ผมช้านิดหนึ่งนะวัน2วันก็ถึงนะครับจากบริษัท Flash Express นะครับขอบคุณมากครับที่ได้เสื้อสวยๆมานะครับทั้ง3ตัวนะครับกล่องนี้ ขอบคุณมากนะครับ ผมสั่งไซส์ M ไปนะครับไซส์ M จะใส่ได้ โอเคนะครับ ลายก็ค่อนสวยนะครับ มีมือหนึ่งมือสองปะปนกันไปไม่รู้จะมือสอง ได้มือหนึ่งอันนี้น่าเป็นมือหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นมือสองนะครับตัวนี้ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้นะครับถึงไป ชมติดอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ แล้วก็ EP ต่อไปครับกล่องนี้นะครับกล่องนี้ได้อะไรมาครับเป็นสีอะไรนะครับ ให้เริ่มติดตามชมกันลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับขอบคุณครับ ให้ไปสู่หลายหมื่นหลายร้อยซับเลยนะครับ ในช่องใหม่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ บาย